ฉลาดมากบุ๊ก เฮ้ยไฟเฮ้ยใครไฟรู้ว่าเฮ้ยมึงเลงใครอะ เฮ้ยจะลอยกูเหรอโหลอย Bel'Veth impossible ไอ้เหี้ยลอย Bel'Veth แม่ง impossible มากอะโหผมดูผมไปตรงไหนได้บ้างเนี่ยโหแม่งไม่มีทางโดน Bel'Veth ผมอะ ดูว่ากูไปตรงไหนได้ไอ้เหี้ย กว้างขนาดนี้จะ สำหรับใครที่ทำการช้อปปิ้งเว็บ Mercular นะครับ เว็บเต็มด้วย gadget IT gaming gear มากมาย อย่าลืมเข้าลิงก์ของ zalvo ไปนะครับทำการช้อปปิ้งในเว็บสุดดีสุดจ้าบ แล้วก็ทำการสนับสนุนช่อง zalvo ไปด้วยนะครับคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับสวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับ และในที่สุดครับทุกคนผมก็สามารถทำตัวละคร 5 บาท 3 ดาวได้ ในเกมใน rank ด้วยนะฮะที่แบบโคตรโคตรเวอร์เลยที่นานๆทีจะทำได้สักครั้งหนึ่งก็เกมนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่จะเตรียมปิดฉาก TFT Set 9.0 เพราะว่าปัจจุบันนะครับเราจะเตรียมตัวไปเซต 9.5 กันแล้วที่จะกำลังมานะครับในอีกไม่กี่วัน ในวันที่ผมลงคลิปก็น่าจะมาก็น่าจะใกล้เข้ามาแล้วนะฮะก็เดี๋ยวรอดูกันว่า 9.5 นะครับจะสนุกขนาดไหนถือว่าเป็นตาอำลา TFT 9.0 นะครับกับตัวละคร 5 บาท 3 ดาวตัวแรก แล้วก็น่าจะเป็นตัวเดียวด้วยที่ทำได้กับ Bel'Veth 3 ดาวนะครับ จะทำมาได้ไงนะครับ ตอนท้ายเกมจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย ผมจะตัดเอาช่วงท้ายเกมมานะครับ เพราะว่าต้นเกมมันแบบช่วงสะสมเก็บอดออม แต่ช่วงท้ายเกมครับจะเป็นช่วงที่มันมาก ก็เดี๋ยวดูนะครับว่า Bel'Veth 3 ดาวจะมายังไงครับ โอเค อยากได้ combat อะไรที่ไม่เกี่ยวกับ เราสามารถเล่นเป็นน็อกซัส9โดยที่ไม่ต้องใส่ คาซิโอเปียได้ มันจะเป็นการกระทำที่โง่หรือฉลาดวะ ไม่ต้องใส่คาซิโอเปียเลยนะ ไม่ต้องมีคาซิโอเปียเลยอะ แทนที่ต้องใส่คาซิโอเปียให้มันได้9เราไม่ต้องใส่เลย เราเอาไปใส่ให้กับไก่แทน มีก็มา ไม่ต้องใส่คาซิโอเปียไม่ต้องใส่คาซิโอเปียเอา อัพทำไมอัพไปลงใคร กูทำอะไรอ่ะ กูจะเอาตาน้องสั้นใส่ให้กับไซออน ขึ้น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 เก้าขึ้นเก้าขึ้นเก้าขึ้นเลยดีไหมอย่าใจรอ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  กูไม่ต้องการแฟน9 4 2แล้วกูหมดตูดดิ ผมรอได้รอได้ patience ผมเคยไปเดี๋ยวนี้ผมชอบดูคลิปแมวใน YouTube บ่อยว่าจริงกูควรหยิบที่เป็น combat ได้แล้วอะตัวละครมันไม่ได้ buff อะไรจาก augment เลยผมควรหยิบ combat เว้ยเพราะว่าเรามี buff จาก stat จากน้องซัดดีพอประมาณแล้วว่าเราควรหยิบ combat ให้แบบดีๆพอตายสักทีดิ อะไรอ่ะ ก็แพ้เลยอะ แต่เราไม่ต้องใส่คาซิโอเปียแล้วใช่ไหม Bel'Veth น้องซัดเออสักคนเราไม่ต้องใส่คาซิโอเปียใช่ไหมขายทิ้ง สักคนเป็นน้องซัดก็ได้เอาใหม่เอาแบบฉลาดกว่านี้ one two โอ้ shit ผมไม่ตั้งใจทำงี้เลยเนี่ยแต่ว่ามันขึ้นไปแล้วไม่เป็นไรครับ ไม่น่าจามหรือนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย น็อกซัด9ครับผม ปั๊บเลือด600หน่วยพลังเวท60พลังโจมตี60บวกอีก 35% ทุกคนมีประโยชน์นะกูบอกเลยในทีมกูทุกตัวมีประโยชน์อ่ะ อันนี้ต้องไซออน3ดาวครับ yes ถ้าผมไม่ได้จามเมื่อกี้นะเราควรจะมีตายกว่านี้ครับรอบนี้ไม่ได้ใช้ไก่แล้ว ไม่ใช่ด้วย เดี๋ยวก็เปลี่ยนจักรนอเดี๋ยวจักรนอเลย2พอแล้วเดี๋ยวตัวละครที่เหลือจะเป็นตัวละคร5บาทแพงๆ ต้องการ Bel'veth น็อกซัด แล้วก็เอทอกน็อกซัดครับแล้วมันจะโกงมากๆ40 บาทเอทอก2ดาว เราได้ เดี๋ยวแพ้2นี่ว่า position ฉลาดฉลาดหน่อยบุ๊ก เอทอกตายแล้วมันจะไปให้เพื่อนใช่ไหมก็แบบนี้ก็ได้ เอ๊ะอย่าทุบไปนี่ทิ้งวะ ความจริงผมว่าใส่คาซิโอเปียคุ้มกว่าซาวิล่านะ ตัดคิวน่าจะจำเป็นมากกว่าจอกอปะ ถ้าจอกอก็ดีแหละ3 มา 3ไม่น่ากลัวครับ toxic boyfriend ผมชอบที่ตอนต้นเกมผมถามว่าน็อกซัดเก่งไหมแล้วท้ายเกมกูเล่นน็อกซัด9ไอ้เหี้ย อาถอคุ้มสุดครับใส่สเลเยอร์กับจังกนอใช่มันคุ้มครับมันคุ้มมากครับ ต่อตอนนี้คือแบบ ถึงเป็นน็อกซัด6มันก็เก่งแล้วมันก็เก่งมากแล้วเดี๋ยวรอไปเวทกับน็อกซัดกับไอ้นี่สักกับไอ้นี่2ดาวนะ เขาใส่ใครเกินมาตัวหนึ่งปะ น่าเกินเหรอปะ เดี๋ยวรอแล้วกันครับเรามีตังค์เยอะเราเก็บตังค์ให้เยอะที่สุดแล้วสุ่มทีเดียวเลยก็ได้เพราะว่าเราอาจจะรอบนี้อาจจะเป็นรอบ5 บาท 3 ดาวได้ครับแล้วมันจะตลกมาก ทุกคนชอบเวลามันตลกมากไหมครับ อ่าฮะให้นี่มันตายก่อนมาสิงนี่แล้วก็มันจะได้ฟื้นเร็วๆแล้วกันแต่ส่วนมาก เอท็อกโดนตีเอ๊ะตอนมันฟื้นมา แต่ถ้าจะเท่าเดิมปะถ้างั้นก็ไม่เร็วนะแต่ได้ดูเลือดจังแต่ว่าเอาจริงเอท็อกก็มีแอบมีดูเลือดอยู่แล้ว อันแรกคือ dedication ครับก็คือถ้าคุณทำตัวละครเผ่าไหนก็ได้ครับยกเว้นยอร์เดน หรือว่าเผ่าได้แบบมันไม่มีตาให้ครบ4อันมันจะได้ตามาหนึ่งครับ ผมก็เลยเอาตาเป็นน็อกซัดมาบวก1แล้วก็ผมก็ผสมเองอีกอันหนึ่งแล้วก็ได้จากอาเบสอีกอันหนึ่ง <laughs> รอบนี้กูได้ตาน็อกซัดจากทุกวิธีทางอ่ะ ดีก่อนเจอก่อนนะครับเอ้ยใจเย็นใจเย็น ถ้าคนนี้เล่นนะครับถ้าดูหน้าแล้วเป็นคนแบบนี้รีก่อนรีก่อนจนก่อนครับ แม้เราจะเจอก่อนใครอะ เราเก็บตังค์เรา ในเมื่อเราชนะอยู่แล้วอะเราก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆมันจะได้แบบแล้วผมมีดอกเบี้ย100ดอกเบี้ยเรามากสุด10 บาทต่อรอบอะเราเล่นไปเรื่อยๆครับพอแบบคือในไงรอบนี้เราชนะอยู่แล้ว ถ้าคุณต้องการ top 4อะครับแบบไอ้เหี้ยรอบนี้กูที่5ที่6ได้อะสุ่มก่อนเจอก่อนแต่รอบนี้ครับผมคุมเกมมาทั้งเกมแล้วเรารอดีกว่ากูจะทำแบบเอทอก3ดาวนี้ก็ได้แต่ต้องมีตังค์ครับผม แต่นั้นรอบนี้รอไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ <laughs> เอาอีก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  เอาซาบิล่าออกเอาอีกเอาแล้ว เอาอีก ฉะนั้นคือถ้าคุณไม่ได้ถ้าคุณคุมเกมมาแล้วอะครับคุณและคุณชนะอยู่แล้วอะ คุณก็ไม่ต้องสุ่มครับเก็บตังค์ดีกว่าเพราะว่าถ้าจะทำตัวละคร5 บาท 3 ดาวมาใช้ตังค์เยอะมากเลยนะคุณ <laughs> เอาอีกแต่มีกระแพงสุดท้ายครับคือกระแพงซาวแหว่งรอบนี้วันนี้แหละครับวันนี้เลยแหละผมจะลบคำสบประมาทซาวแหว่งเอง ถ้าผมทำ5 บาท 3 ดาวได้ในรอบนี้คุณห้ามเรียกผมซาวแหว่งจนกว่าจะ TFT เซต10แต่ถ้าผมทำไม่ได้คุณเรียกซาวแหว่งไปจน TFT เซต10เลย โอเคปะ โอเคปะ โอเคปะอะไรบินไปอะเมื่อกี้อะไรบินไปวะไม่น่าใช่ตัวสำคัญตัวสำคัญอยู่ทางขวามือ ตัวสำคัญอยู่ทางซ้ายมือไม่ไปดูไหน โอ้ยกำไรว่ะกำไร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  โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ดอกเบี้ยไอ้เหี้ยตาละ10 บาทไอ้สัตว์ตาละ10 บาท ตาละ10 บาทเดี๋ยวนะผมต้องเผื่อเขาตายด้วย นั่นหมายความว่าถ้า I love bill หลักเลข20เมื่อไหร่ผมจะสุ่มละ นอกจากว่าเราเนื้อบอร์ดตัวเอง ฉลาดมากบุ๊ก เฮ้ยไฟเฮ้ยใครไฟรู้ว่าเฮ้ยมึงเลงใครอ่ะ เฮ้ยจะลอยกูเหรอโหลอยไปเวท impossible ไอ้เหี้ยลอยไปเวทแม่ง impossible มากอ่ะโหผมดูผมไปตรงไหนได้บ้างเนี่ยโหแม่งไม่มีทางโดนไปเวทผมอะดูว่ากูไปตรงไหนได้ไอ้เหี้ย กว้างขนาดนี้จะ ส่งคนนอนดิ ส่งคนไปนอนดิ ส่งคนไปนอนแล้วให้มันเหลือแค่เฮ้ยเดี๋ยวเขาเจอร่างอวตารใครปะอ๋อเขาเจอร่างอวตารอีกคนหนึ่ง เฮ้ยสู้ไม่ได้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  สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ไอ้เหี้ยทารีมันถึงจังหวะมันโดนเนื้อไปแล้วนะ ไอ้เหี้ยเอาดาบดาคินให้ไปเวทดิโอ้ my god คาถาฟ้า100เอ้ยเดี๋ยว โอเคโอเคโอเค ความจริงกูอาจจะต้องดูเรื่องตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร100 100ขาดอีก2ตัวขาดอีก2ตัวขาดอีก2ตัว คุณใช้ไซออนทำไมคุณขายมันเถอะไม่ใช้หรอก หน้าที่เราคือซื้อตัวละคร5 บาทให้หมดช็อป ไอ้ไม่ใช้มาทางขวาไอ้ไม่ใช้มาทางขวาไม่ ไลน์มันเสกจากซ้ายไปขวาก็เสกนี่1เสกนี่2เสกนี่3ไม่แล้วกูจะสับสนนะสิช่างมันเถอะ ตัวละครที่จะเป็น5 บาท 3 ดาวเชิญแถวขวาครับ โอเค ตัวละครที่ไม่เกี่ยวอยู่ทางซ้ายครับ ถ้าอีก2คนดูอยู่ซื้อตัว5 บาทไปนะครับจะได้ซาวแหวกตลอดไปเฮ้ยถ้าจะเรียกซาวแหวกต้องแหวก ได้แหละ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 ความจริงผมควรวางทางซ้ายเอทอกจะได้ดูด นาซาจะได้ดูด stack แล้ว Bel'veth จะได้ตีเข้าง่ายขึ้น ใครมา slow วะใครมาเล่นแอดใส่ซีก2วะนี่กูอยู่ patch 13.15 อยู่เงี้ย15มันปัจจุบันนี่วะนี่กูอยู่ patch 13.113อะไรเงี้ยเนี่ย meta ซีกเนี่ยโอ้โหแล้วอยู่ไกลจากอาเฟริออสจัดความจริงเป็นเลือดกูปะเอ้ยจบตานี้สุ่มละไม่รอละ เดี๋ยวเกมจบก่อนผมไม่ต้องการเกมจบแล้วเลือดเหลือ100มันจะเป็นที่โง่มากแล้วผมดูไม่ใช่คนโง่ใช่ไหมครับมารอบนี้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 แหละครับรอบนี้เลยรอบนี้เลยทุกคนเต็มตัวนะครับเอทอกมาดิเอทอกมาดิต้องการแต้มนำต้องการแต้มนำ เอทอกมาดิเอทอกมาดิเอทอกมาดิอย่าแย่งเอทอกไม่มึงไม่ใช่เอทอกมึงไม่ใช่เอทอกแน่นอนกูมั่นใจมึงใช้เอทเอา5 บาทมา5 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 บาทมา มาเอ้ย เอ้ย เอ้ย
Ready? Go! Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls, 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room.
ไม่ทัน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 แต่เกมยังไม่จบเกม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 ยังไม่จบเกมยังไม่จบ
Searching, pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a
มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วเกมยังไม่จบไม่มีทางจบไม่มีทางตายสองคนไม่มีทาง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  แล้วดีดีรอบนี้กูแพ้ด้วยดีดีรอบนี้กูแพ้ด้วย เร็ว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 อีกรีบรีบจบรีบจบรีบจบดิเร็ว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  เจ เล่นต่อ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 ทำดีมาก Toxic Boyfriend Toxic Boyfriend ทำดีมาก โอ้ ไม่มีทางลบ21ไม่มีทางลบ21ไม่มีทางบอร์ดอย่างนี้ลบ21ไม่มีทาง ไม่มีทางลบ21ไม่มีทางลบ21ไม่มีทางลบ21ไม่มีทาง impossible ลอยสวย ไม่กูจะไม่จบด้วยกูจะไม่จบด้วย กูจะไม่จบด้วยหนึ่ง กูจะไม่จบด้วยหนึ่ง ไม่มีทางลบ21แล้วมึงก็ไม่มีทางลบ16วันรอบหน้ารอบคีด้วยรอบหน้ารอบคีด้วยรอบหน้ารอบคีด้วยเร็วอีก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  เร็วอีก รีบจบดิกูต้องการรู้สกอร์ อย่ายอมนะ top 10% กูอย่ายอมนะอย่ายอมนะยอมนะยอมนะ ไม่มีทางลบ21ไม่มีทางลบ21 Yes! Yes! Oh.
It's hard with a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Yes! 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 ทำได้แล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้อ้าวโอ้ โอ้เรียกกูว่าใครเรียกกูว่าใครกูคือใครเรียกกูว่าใครเรียกกูว่าใครกูคือใครฉันคือใครเรียกว่าใครเรียกว่าใครชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับเรียกให้ถูกนะครับ เอ๊ะ ชื่อ
It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over.
เออ เออ ใช่ครับถูกต้อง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  ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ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  อยู่ทั้งอาทิตย์ครับอยู่ทั้งอาทิตย์ครับ ไม่ต้องต่อคิวครับ ไม่ต้องเบียดครับไม่ต้องเบียดครับเป็นแถวครับสอง หน้ากระดานก็ได้ครับเดี๋ยวแจกลายเซ็นนะครับรอแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งอย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียดครับอย่าเบียดอย่าเบียดครับ